ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแกจะอยู่จนถึงอายุ 30 เลยนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยในจักรวาลของ Spider-Man เนี่ยมันมี Spider-Man คนอื่นอยู่ในจักรวาลนี้ด้วยเหมือนกัน
หนังตะลุง Hot News
ให้ตัวของ Tom Holland ตัวของเขาเองเนี่ยยังรับบทเป็น Spider-Man อยู่ตอนอายุ 30 ปีเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดขึ้นทั้งนั้นแหละนะซึ่งตัวของ Tom Holland ได้มีการพูดออกมาอีกครั้งหนึ่งครับว่านี่คือตัวอย่างที่ดีที่สิ่งที่คุณพูดไปอาจจะถูกตีความผิดๆได้ครับที่ผมบอกแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยจะแย้งโอกาสที่จะให้นักแสดงคนอื่นๆมาเล่า Spider-Man ในรูปแบบใหม่ๆของเขา Spider-Man ที่อาจจะหลากหลายขึ้นอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นอะไรก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น Miles Morales ก็ได้นะฮะและต้องขอบคุณคนเขียนบทความนั้นที่เปลี่ยนความหมายให้สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะฮะมันไม่ได้ว่าเอ้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์ Spider-Man Tom Holland เนี่ยไม่ใช่ว่าตา Tom Holland เนี่ยแกไม่อยากจะรับบท Spider-Man นะเพียงแต่ว่าเอ้ยแกอยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยแกจะอยู่จนถึงอายุ 30 เลยนะเพราะว่ายังไงเนี่ยในจักรวาลของ Spider-Man เนี่ยมันมี Spider-Man คนอื่นอยู่ในจักรวาลนี้ด้วยเหมือนกันอย่างไรนะฮะตัวของ Tom Holland ก็ได้มีการบอกเอาไว้แล้วครับว่าตอนเนี้ยแกยังมีเซ็นสัญญาเป็น Spider-Man ต่ออีกถึง 3 ภาคเลยนะอีก 3 ภาคอย่างน้อยคือ 3 ภาค 3 เรื่องสิอย่างน้อย 3 เรื่องนะรอคอยติดตามกันครับว่า Spider-Man คนใหม่คนเก่าหรือคนต่อๆไปจะออกมาในรูปแบบไหนฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ถูกเรียกว่า Multiverse ของ Spider-Man นั่นเองครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel